โอเคครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมครับ CalamelCamelot เนี่ยวันนี้เราก็กลับมากับเกม Doom นะ ต้องบอกก่อนว่า ผมนี่มันเล่นมานานนะครับน่าจะหลายอาทิตย์อยู่อะ โอเค อันนี้มาต่อจากด่านที่เราค้างไว้คราวก่อนนะ อืมก็ดูทรงแล้วน่าจะ ต้องไปเก็บให้หมดเอ้ยอันนี้มัน ปืนใหม่นี่ว่า โอเค โหมีทางไปทางแยก นั่นนู่นนี่เลยวะ นี่สอยล่วงหมดครับบอกเลย นี่ไม่มีอะไรนะแถวนี้ มีอะไรเปล่าอุ้ยโอ้โห ไอ้นี่มันตีแรงยังวะ ผมมีกุญแจอยู่ตรงนี้วะ กดอะไรได้ปะ กดอะไรไม่ได้ ซัดลงกันหมด นี่เหมือนเป็นคุกเลยวะ แล้วเราเข้ายังไงอ่ะ นี่ประตูปะ นี่ต้องใช้กุญแจใช่ ก็มา เรามาทำอะไรที่นี่ เฮ้ยโอ้โหชุดเกราะ ชุดเกราะนี่มันช่วยได้จริงใช่ไหมครับ ผมรู้สึกเหมือนมันไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่เลยอะ เฮ้ยไม่ตาย ว่าตรงนี้มีแสงไฟด้วยว่ะดูดิ ฉากไง วนกลับมาห้องเดิม โอเค แล้วไงอะ ในนี้เหรอ เอ้ยเรามาทำอะไรตรงนี้วะ มาฝั่งนี้ ฝั่งนี้มีต้องใช้กุญแจฟ้า เอ๊ะ เดินครบแล้วใช่ไหมก็คือเมื่อกี้ไปทางซ้าย ผมไม่เห็นว่า มันมาทำอะไรแถวนี้วะ อ้าว อันนี้กดอะไรขึ้น เอาอะไรขึ้นสักอย่างได้ยินเสียงมาจากด้านนี้ เอาอะไรขึ้นวะ นี่ปะ ไม่น่าเกี่ยวว่ะ เดี๋ยวลองกลับไปดูตรงกุญแจฟ้านะ กุญแจฟ้านั่น น่าจะเปิดได้แล้วหรือเปล่า เฮ้ย ไม่ใช่วะ นี่บันเทิงแล้วบันเทิงแล้ว ต้องมา นั่งหานั่งหาก่อนว่าไอ้ที่กดเมื่อกี้มันไปกดตรงไหนวะ ตรงนี้นะ เฮ้ย ตรงนี้มัน ตรงนี้ปะนี่ไง อ้าวแล้วกดขึ้นอะไร ผมไม่ได้ยินเสียงด้วยมัน ประตูมันเยอะว่ะเมื่อกี้ หรือว่ามันมาแล้ววะ ต้องลองไปดูก่อนครับ มายังมายัง นี่ไงมาแล้ว โอเค เอา เวน โอ้โหมันมี ไปกดอีกรอบได้เปล่าวะ โอเคมันคืออะไรครับ มันคืออะไร Secret Area Super Charge Super Charge ตรงนี้มีไอ้นี่อีกอะนะ มันมีความลับอะไรอีกเปล่า กำพงกำแพงอะไรพวกนี้ ซัดก่อนเลยเสียงเฮ้ย โหเป็นปืนนะ เฮ้ยมันไม่ตายเหรอ โหศพมันขึ้นมา เฮ้ยเรามีปืนอะไรบ้างวะเนี่ย เรามี machine gun อันนี้เป็นปืน ไอ้นี่ บาซูก้า โอ้ โหมัน โอ้ มันก็อยู่ใกล้เกินนะเพื่อนนะ พลาสมากัน เฮ้ย พลาสมากันเสียงดังเหมือนกันนะ เสียงดังพอๆกับไอ้ ปืนกลนั่นเลยอ่ะ มีแค่ตรงนี้ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วนี่เข้ายังไงวะเนี่ยโอ้ชิบหาย เฮ้ย หืม แม่งคนข้างหลัง อันนี้กด กดทำไม เดี๋ยวนะมันพลาสมามันเลขอะไรวะ เลขหก พลาสมาเลขหกเนี่ย กดไม่ได้วะ ถอยก่อนเลย ต้องยิงปะ ยิงก็ไม่ได้ นี่มันลิฟต์นี่หว่า ใช่ไหม ขึ้นไป ตรงนี้มีประตูวาร์ป นี่กดได้ ต้องการกุญแจแดง โอ้ my god กุญแจแดงเหรอวะ นี่วาร์ปมาข้างบนตรงนี้ ไม่ได้ยินเสียงแหละ ไม่แน่ใจว่าไปกดตรงไหนนะ ผมไม่ได้ยินเสียงอะไรแถวนี้เลย ไอ้ห้องนี้ก็ กำแพงยังไม่ได้ลงมา เฮ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้ใช้กุญแจเหลืองด้วยเหรอ แสดงว่าเราต้องไปข้างหน้า เดี๋ยวตรงนี้มันเราเกิดมานี่หว่า งั้นเราต้องมาทางนี้ เอ้ยหรือว่านี้มันมีอะไรขึ้นมาวะ ก็ไม่ใช่นี่หว่า ไม่ใช่ครับ แสดงว่าฝั่งนู้นแหละ นี่เรากดไปแล้วนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันตรงไหน ไหนวะ นี่ไว้ก่อนนะ ขอเดินสำรวจอีกรอบหนึ่ง ไม่มีอะไรเลยวะ ฝั่ง กดแล้วไม่มีอะไรเหมือนกันนะครับ สุดทางครับ สุดทาง แล้ว อ๋อ ที่เรากดมันคือตรงนี้ ได้กุญแจเหลือง แต่ว่าเราก็ยังได้ไม่ได้กุญแจแดงอยู่ดีนะ โอเค กุญแจแดงน่าจะอยู่ในประตูเหลืองนะ ผมคิดว่า ไป ประตูเหลือง อีกแล้วเหรอวะ อันนี้ปืนอะไรครับ Energy Cell เซลล์พลังงาน เป็นเซลล์ของพลาสมาปะ เอา เป็นบ้า ทางออกอยู่ตรงนั้นครับ ทางออกอยู่ที่ประตูเหลืองอะนะ แต่ นี่ลิฟต์ โอเค เอาเราออกได้เลยนี่ เราออกได้เลย แต่เราจะไม่เห็น เอ้า ไม่ใช่นี่หว่า ทางออกอยู่ทางนู้น โอเค หลอนไปเองแล้วผม อันนี้เก็บมา กระสุน อันนี้ที่เรามา เรามาทางนี้ ข้างล่างฝั่งนี้ยังไม่ไป ขึ้นข้างบนกันแล้วกัน โอ้โห เฮ้ย เดินติดแล้ววะ โอ้โห มันไม่ได้เดินติดครับ ประตูมันกั้นไว้ ผมก็งงเลย ผมถอยไม่ได้วะ โอเค ตรงนี้มีสวิตช์อะนะ ลงข้างล่างครับ ลงข้างล่าง ข้างล่างนี่มัน โอ้โห ต้อง ฝ่าน้ำนี้พวกนี้ไปเหรอ ดูทรงแล้วไม่น่าดีเท่าไหร่อะครับ มัน ไปได้ใช่ไหมวะ เหมือนมันไปไม่ได้เลยวะ ดูทรงแล้วมันน่าจะเลือดลดนะครับเนี่ย อุ๊ย มันเกาะขอบได้ มันเกาะขอบ อ้าว มันก็ปิดอยู่นี่หว่า อ้าว มันกดเปิดได้ โอเคครับ ลงเหยียบไม่ได้ตามที่คาดนะ ตรงนี้มีอะไรสักอย่างเป็นรูป เอ่อ ไบโอ อะไรสักอย่าง โอ้ Reduction Shield ไอ้ตรงนี้มันเป็นกัมมันตภาพรังสีเหรอ โอเคครับ เราได้ Reduction Shield มา Radiation Shield ดิ Reduction Shield เลยวะ โอเค เฮ้ย อืม เปิดอะไร เก็บให้หมดครับ เก็บให้หมด มีอะไรไหมฝั่งนี้ เปิดแล้วนะ โอเค เปิดแล้วเราก็ลุยกันต่อครับ ลุยกันต่อ ทาง ข้างบนปะ น่าจะเปิดข้างบนนะคิดว่ามีประตู โอเค เปิดข้างบน อันนี้ไปเปิดไหนต่อ อันนี้น่าจะ น่าจะฝั่งนี้แล้วแหละ ตรงนี้ปะ เนี่ยกุญแจแดง เฮ้ย เสียงอะไร ไม่สน ไม่สน โอ้ย ก็มา อืม ปืนแม่งโคตรแรงอ่ะ ผม เมื่อกี้ผมกดไปสองอันแล้วปะ ผมกดไปอันเดียวเองนะ หรือผมกดผิด แต่ทางออกก็มาแล้วนี่ อืม ซัดเลยไง ฆ่าไปฆ่าไม่ สิบสี่นาทีเลยเหรอด่านเนี้ย โหด่านนี้ โหเริ่มมาก็เอา เริ่มมาก็เอาเลยเดี๋ยววะเพื่อน ทำไมเหมือนไม่มีทางไปเลยวะ ไม่มีอยู่ อ้าวมันเป็นลิฟต์ แล้วไงครับ โอเค อ่า ฝั่งนู้นไปได้ เฮ้ยมันมี อุ้ย มันเป็น ตัวดำๆอ่ะ เดี๋ยวสอยมันจากไกลๆก่อนครับ ทำไมไม่ มันยิงไม่โดนวะ โอเค เดี๋ยวไปสอยใกล้ๆเอาก็ได้ อีกแล้วเหรอวะ มาสูตรนี้กันอีกแล้วเหรอวะเพื่อน มาสูตรนี้กันอีกแล้วเหรอวะ นี่กลับมาทางเดิมอะนะ โอเค มีของไหมอะ เก็บอะไรมาเนี่ย ถอยไปก่อนเลยเพื่อน ก็มา อันนี้มันมีเสียงอะไรวะเนี่ย เสียงแบบเหมือนมีใครมาแห่แห่อะไรข้างๆหู นี่ต้องการกุญแจฟ้านะ ดูทรงแล้ว ซึ่งเรายังไม่มีอ่ะ น่าจะต้องมาทางนี้ครับ กุญแจฟ้า เอ๊ะ โอ้ย ใจเย็นดิ มันเดินมาเหมือนในนี่เลยวะ อ๋อมีอันนี้เปิดออก ซัดก่อนเลย น้ำนี่ มันลงเดินได้ใช่ไหม ชุดเกาะ แล้วไปไงวะ ตรงนี้มีอะไรไหม เอ้ก็ ก็มีแค่ตรงนี้นี่วะ ผมพยายามหา เอ๊ะ มันเสียงอะไรวะ โอ้ นี่ดิฟ อ๋อ มันมาได้เลย เราก็ไปคิดเยอะ ว่าต้องไปอีกทางครับ ไม่ใช่ครับ วาร์ปก็มาได้ โอ้โห แม่งเข่าวงกตอีกแล้ว เขาวงกตอีกแล้ว โอ้โห เพื่อน เอาตรงนี้ก่อนแล้วกัน อ้าว วงกตหายไปแล้วมีตัวมาแทน มีอะไรอีกเปล่า มีอะไรบ้าง ฝั่งนู้นโล่งๆหน่อย เอาฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะ ฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน ไล่ซ้ายไปครับ ไล่ซ้ายไป โอ้ เอาพวกนี้ก่อนครับ ไอ้พวกนี้มันยิงแบบ อ่า ฮิตสแกนนะ มันยิงแล้วถึงเลย เราต้องซัดมันก่อน อันนี้เปิดลงมาใช่ไหม แสดงว่าเป็นทางไป โอเค ได้กุญแจแดงอะนะ เสียงอะไร ไม่รู้ เสียงอะไรไม่รู้ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะเพื่อนนะ ขอเช็คอีกรอบก่อนว่ามีอะไรหรือเปล่า ก็ ไม่น่ามีอะไรนะ โอ้โห ชิบหายเอ้ย เมื่อกี้ผมยิงติดกำแพง ยิงใกล้ไปครับ ติดกำแพง อืม สัตว์อีกรอบหนึ่ง เก็บเลือดก่อน เดี๋ยวจะตายเอา ไม่ดี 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 เลือดหมดแล้วใช่ไหม โอ้ ตรงนั้นมีเลือดอยู่ โอเค เสียงอะไรวะเนี่ย กุญแจแดงเรา เราเอาไปทำอะไรวะ ผมยังไม่เห็นประตูแดงเลยอะ แล้วไปวะ ไม่ใช่นะ เอาตรงนี้ลงมา ต้องลงนี้ต้องลงมา แล้วรีบรีบ ไม่ใช่ไม่อะไรลงอะไรลง อะไรนะไม่ไปวะ เดี๋ยวดูแสดงว่าต้องไปฝั่งนี้อ่ะ นี่วะเฮ้ยอ๋อ แล้วมันไม่ไปอ่ะ รีบไปวะถ้าเราไปอันนี้มันไปได้วะ ดูฝั่งที่มันแดงอ่ะ ก็ไม่อะไรดูตรงนี้อะไร นี่วะนี่วะ ไม่ใช่แล้วไม่มีอะไร ไม่กดทำไมวะ ไม่ได้ยินเสียงอะไร ผมได้ยินเสียงอะไรผมกดทำไม ทำไมวะแล้วต้องไปฝั่งนู้น ที่ว่าไม่ใช่นะผมลงเดินไปหาฝั่งนี้รอบนึง ลงมายิงเลย ไม่ใช่วะอ่ามันมาจากเราเดินมาจุดเกิดเราฝั่งนี้ผมดูหมดแล้ว จุดเกิดเราใช่ไหม เดินมาที่ทางกัน แล้วนี่ก็แค่กุญแจแดง ซึ่งกุญแจแดงก็ได้เลยแต่ประตูแดงฝั่งอยู่ฝั่งหนึ่งผมไม่เห็นอะไร ไม่ผมเดียวแต่รู้มันทำอะไรตรงนี้ อะไรวะ ไม่อะไร ให้ดูเนาะเอาสิ่งเรา มันกดไม่มีอะไรเลยผมอะไรบ้างแต่มันทำทำไมวะ ทำไปทำไมทำไปเพื่ออะไร ทำทำไปทำไมอันนี้วะผมไม่บอกว่าอะไร อ๋อรีบปะรีบปะ กดแล้วเราต้องรีบว้ามาปะ เดี๋ยวผมลองดูอีกรอบนึง ใช่ครับลิฟต์อือ บ้าเอ้ย เฮ้ย ไม่ตายเหรอวะ บาซูก้าน่าจะเอาลงสุดแล้ววะ อันนี้ใช้กุญแจเหลือง อันนี้ ไอ้ Charger นี่มันคืออะไรวะ ยิงแรงขึ้นเหรอยิงสามนัดเองอะ ปกหรือปกติยิงสามนัดอยู่แล้ววะ นี่กุญแจเหลือง กดทำไม ขึ้น ลง ขึ้น อ๋อ เราไม่ได้กดก่อนดีแล้วครับเราเข้ามาแล้วเราเก็บเลยไง มันก็เลยหายไป โอเคเรามาฝั่งนี้ ซัดเลย ฝั่งนู้นมีสองตัว นี่เราเดินได้ด้วยเนี่ย อาจจะมีการตก โอ้ ก็มาเดี๋ยววะเพื่อน ไม่ตายวะ มันไม่ตายง่ายๆวะ มันเป็นตัวแดงอะนะ ไอ้นี่มันจอยวะมันอยากจอยอะ ก็มา โอเค อันนี้เลื่อนขึ้นมาเป็นบันได โอเคฝั่งนู้นน่าจะเอ้ยทางนี้มันทาง จบแล้วเปล่า นี่อะไรอะ เซลแพ็ค เหลือเราเหลือกระสุนนี้เท่าไหร่ ร้อยห้านัดโอเคยังได้อยู่ เดินดีๆตกไปนี่ผมว่า ไม่น่าขึ้นมาได้นะ ไป โหจบไปแล้วอื้อหือ ผมฆ่าให้หมดเหรอวะ ดีเขียดได้แค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โอ้โห อ้าวจบแล้วเหรอ จบแล้วว่ะ น่าจะจบแล้วเปล่าเนี่ย โอ้ยังยังมีต่อนะผมนึกว่าจบไปแล้ว โอเค ก็สำหรับดูในภาคนี้ผมก็ขอจบไว้ที่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมนะ ถ้าเกิดชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าจะเป็นเกมอะไรนะผม สวัสดีครับ